สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า แล้วก็ทุกๆคนนะคะ FC ทุกท่านด้วย แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะมาทักทายนะ โอ้ วันนี้ <laughs> สิวขึ้นเพียบเลยนะคะ หัวเหอ ดูไม่ได้เลยนะคะทุกคน ในคลิปนี้ก็จะมาเล่าข่าวคลิปแรกนะคะ ที่เดินทางมาถึงเมืองไทยเนาะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปค่ะทุกคน มัวแต่พาลูกๆเที่ยว พี่ๆน้องๆเนาะ พาเที่ยวกันนะคะทุกคน มายเลิฟเจ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ในคลิปนี้ก็นะคะจะมาพูดเนาะ เกี่ยวที่เราไปจำปาดงมาเนี่ยแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจ ก็ไปที่นั่นเนาะ 2-3 วันนะคะ แล้วก็ไปที่นั่น มายเลิฟเจ ได้รู้อะไรเยอะแยะมากเลยนะคะทุกคน ได้รู้มากเลยนะคะ ก็คือมีเล่าให้เราฟังเนาะนะคะ เนาะ แล้วก็มายเลิฟเจ คือก็ยังเห็นเข้าไปดูคลิปนะคะ ก็ยังเห็นยังคงมีประเด็นเรื่องนี้อยู่เนาะนะคะ มายเลิฟเจ จะไม่เข้าไปยุ่งนะคะ วันเวลาจะทำให้ทุกคนได้รับรู้เองว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มันเป็นอะไรนะคะ ความจริงเป็นยังไง เดี๋ยววันเวลาจะทำให้ทุกคนได้รับรู้และก็กระจ่างขึ้นเองนะคะทุกคน มายเลิฟเจ จะไม่เข้าไปยุ่งแล้วกันนะคะ แต่มายเลิฟเจ รู้เลยว่ามายเลิฟเจ ไปที่นั่นรู้อะไรดีๆมาเยอะนะคะทุกคน เยอะมากเลยเนาะนะคะ ก็มีการนะคะ หลายอย่างนะคะที่เกิดขึ้น แล้วก็ มายเลิฟเจเจ ก็ขออนุญาตพูดในคลิปนี้ด้วยละกันเนาะ เพราะว่ามายเลิฟเจ ก็ไป ตอนแรกมายเลิฟเจ ไปก็อยากจะไปซื้อที่ตรงนั้นแหละ ก็ต้องขอโทษเสี่ยบอยมากๆนะคะเนาะ เพราะว่ามายเลิฟเจ เตรียมเอกสารไม่ครบนะคะทุกคน ก็เลยไม่ได้ที่กับเสี่ยบอยนะคะทุกคน เพราะมายเลิฟเจ ก็ไม่เคยซื้อที่ทางเนาะ ไม่เคยซื้อที่ทางทำมาหากินที่เมืองไทยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเวลาเราจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติแล้วเราต้องเอาลายเซ็นของสามีเราไปด้วย หรือว่าพาสามีเราไปด้วยอย่างนี้ มายเลิฟเจ ก็ไม่รู้เนาะนะคะ แล้วก็อีกอย่างสามีของมายเลิฟเจ ก็ไม่ได้มาเมืองไทยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าแก เขาเรียกอะไร การเดินทางไม่สะดวกนะ แกอายุเยอะแล้วเนาะ แล้วก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยง่าย ก็เลยไม่ได้มาด้วยนะคะทุกคน ก็เลยมากับลูกสองคนนะคะ ก็ความเข้าใจมายเลิฟเจ ก็อยากจะซื้อที่ทางทิ้งไว้สักแปลงหนึ่งที่เมืองไทยเนาะ เวลานั้นเรามาเที่ยวเมืองไทยเราก็จะได้มีบ้านอยู่ แล้วก็ลูกๆหลานๆมาเที่ยวก็จะได้มีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ที่เมืองไทยประมาณนั้นค่ะ ความคิดของมายเลิฟเจ ก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าต้องใช้เอกสารว่าให้สามีเราเซ็น เราเข้าใจว่าเราเป็นคนไทยนะคะ เราก็สามารถซื้อได้เลยอะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคนมันก็เลยผิดพลาดตรงนี้ก็คือไม่ได้เตรียมเอกสารครบก็ต้องขอโทษขออภัยเสี่ยบอยด้วยเนาะแล้วก็ มายเลิฟเจ ก็ไม่มีอะไรตอบแทนก็เลยให้ค่าเสียเวลาเสี่ยบอยไป10,000นะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะคือความผิดพลาดของเราไม่เตรียมเอกสารอะไรเนี่ย แล้วก็ไม่เอะใจที่จะถามกันด้วยนะคะ เสี่ยบอยก็ไม่เอะใจที่จะบอกเราว่าการซื้อขายที่ดินของคนต่างชาติต้องเป็นยังไงเขาก็ไม่ได้นะคะแนะนำเราก็ไม่ได้ สอบถามเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้มีปัญหาอะไรเยอะแยะเกิดขึ้นนะคะ มายเลิฟเจ ก็เลย นะคะไม่ได้ที่ดินกับเสี่ยบอยก็ต้องขอโทษขออภัยเสี่ยบอยด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ไปที่นั่นนะคะ มายเลิฟเจ ก็ได้รับรู้ อะไรมากมายที่นั่นนะคะเนาะ มายเลิฟเจ ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะ นะคะ มายเลิฟเจ เจ รู้ก็จะนะคะอยู่ในใจของ มายเลิฟเจ เจ นี่แหละเนาะนะคะก็ มายเลิฟเจ ก็รอแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะแล้ว มายเลิฟเจ ก็เชื่อว่า นะคะคนที่ติดตาม ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือยูทูบเบอร์นะคะที่ติดตามทุกวันนี้วันเวลาผ่านไปจะทำให้เราทุกคนได้รู้อะไรมากมายเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็ปล่อยเป็นกาลเวลานะคะให้กาลเวลาพิสูจน์ตัวตนของเขาเองนะคะทุกคนเนาะพิสูจน์ตัวตนของมันเองในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะทุกคน มายเลิฟเจ จะไม่เข้าไปยุ่งแต่รู้เลยว่า มายเลิฟเจ รับรู้มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ไม่อยากก้าวก่ายซึ่งกันและกันเนาะนะคะ มายเลิฟเจ ก็ เป็นกำลังใจนะคะให้แล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะอุปสรรคต่างๆเนาะนะคะก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นนะคะ มายเลิฟเจ นะคะ ไม่อยากจะพูดอะไรที่มันนะคะ รู้แต่ว่าเรารู้มาเยอะแล้วกันนะคะ <laughs> เอาเป็นว่า มายเลิฟเจเจ จะไม่เข้าไปยุ่งแล้วกันนะคะเนาะไม่เข้าไปยุ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ รู้อย่างเดียวคือนะคะก็เสียใจรู้ นิดๆนะคะเสียใจนิดๆนะคะทุกคน เอาเป็นว่านะคะในคลิปนี้ก็มาเล่าข่าวสารประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่า มายเลิฟเจ ก็จะไปเที่ยวต่อแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเนาะช่องก็นานๆมาลงคลิปนะคะทุกคนตอนนี้ มันก็ไม่รู้เป็นไงเดี๋ยว มายเลิฟเจ ก็จะพยายามลงเอาคลิปที่เราไปท่องเที่ยวมาลงนะคะ บางที่ที่ มายเลิฟเจ ไปนี้ก็คือ Wi-Fi ไม่พอมันก็เลยไม่สามารถที่จะลงคลิปอะไรได้นะคะทุกคนเพราะว่า มายเลิฟเจ มาที่นี่ต้องใช้ Wi-Fi เท่านั้นนะคะถึงจะลงคลิป YouTube ได้เนาะแต่ถ้าไม่มี Wi-Fi ก็คือเป็นเครื่องเปล่านี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นเครื่องต่างประเทศเนาะเราไม่สามารถที่จะ มี Wi-Fi ได้นอกจากเราจะไปซื้อตัว Wi-Fi อีกอย่างหนึ่ง มายเลิฟเจ มาแค่เดือนเดียวก็เลยไม่อยากไปซื้อตัว Wi-Fi นั่นนะคะตัว Wi-Fi เพราะว่าเรานานๆมาทีก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะทุกคนเนาะก็เลยรอใช้ Wi-Fi ที่เราไปเช่าอยู่นี่แหละค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นตามโรงแรมที่เราไปเช่านั่นแหละค่ะเนาะก็จะใช้ Wi-Fi ที่นั่นแหละค่ะบางที Wi-Fi เขาไม่พอ มายเลิฟเจ ก็ไม่สามารถที่จะลงคลิปใดๆได้นะคะทุกคนถ่ายคลิปไว้เยอะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะลงได้นะคะทุกคน ผ่านไป 2-3 วันถึงจะมาลงคลิปย้อนหลังก็ฝากเป็นกำลังใจดูคลิปให้ มายเลิฟเจเจ หน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าช่อง มายเลิฟเจ นะคะตอนแรกบอกมาเมืองไทยนะคะจะพยายามไลฟ์สดมันไม่มีโอกาสเลยค่ะทุกคนพาท่องเที่ยวกันนะคะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนมาทักทายทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็การคำนวณตัวเลขก็จะอยู่ในช่องของนิวมารุมฮักนายโยนะคะก็ลงบ้างไม่ลงบ้างเพราะว่าบางทีไม่มีเวลาอยู่ในระหว่างการเดินทางก็จะไม่ได้ทำอะไรนะคะก็คือนั่งรถนะคะหรือการเดินทางของเราเนี่ยแหละค่ะเนาะมันก็ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งคำนวณนะคะทุกคนหรือนะคะถ่ายคลิปเล่าคลิปก็ลงไม่ได้ต้องดูที่ว่า Wi-Fi ของเรานั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจนะคะทั้งยูทูบเบอร์ทั้ง FC ทุกๆท่านนะคะเนาะ มายเลิฟเจ อยากให้ทุกคนนะคะ เคลียร์กันให้จบเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วกันคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะว่าเดี๋ยวได้เวลาท่องเที่ยวกันต่อแล้วค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปแล้วก็มาลงนะคะเพราะว่าที่นี่ก็ถือว่า Wi-Fi โอเคนิดนึงนะคะมันลงคลิปชั่วโมงหนึ่งลงได้ทีก็จะพยายามลงนะคะเพราะว่าตอนนี้ มายเลิฟเจ ก็มาเที่ยวนะคะพาลูกจะไปเที่ยวสวนนงนุชนะคะก็รอนะคะถ่ายคลิปที่สวนนงนุชมาฝากทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะประสบผลสำเร็จนะคะคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยกันทุกๆคนทุกๆท่านเนาะนะคะเดินทางไปกลับก็ปลอดภัยนะคะทำอะไรก็ให้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วกันนะคะคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้มายเลิฟเจด้วยนะคะทุกคนนานๆนะคะถึงจะได้ลงคลิปนะคะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ